สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์มตำรวจบ้านขอรายงานตัวครับ ครับมื้อนี้ก็ได้มารายงานตัวอยู่ ป่าบักขามเจ้าของนะพี่น้องนี่ เป็นป่าบักขามหวานเด้อพี่น้องเด้อ ป่าบักขามหวาน แปลงนี้ ก็อยู่พิกัดไปอยู่บ้านล้านมันนี่นะพี่น้อง บ้านล้านมันนี่ล่ะ เนี่ยที่กับประมาณ ยี่สิบไร่พี่น้องยี่สิบไร่ ซึ่งเป็นบักขามหวาน ทั้งเบิดพี่น้อง เป็นพืช เชิงเดียว เป็น บักขามหวานพันธุ์ สีทองพี่น้อง บักขามหวานพันธุ์สีทองเบิด เนื้อที่กายี่สิบไร่พี่น้อง ต้นบักขามเนี่ยกะอายุกะหลายแล้วล่ะพี่น้อง ได้เกือบที่สามสิบปีแล้วพี่น้องได้ยี่สิบกว่าปี ต้นมันกะสูงกะใหญ่พี่น้องนี่พี่น้องเบิ่ง ขึ้นเอาบ่ได้หรอกพี่น้องเนี่ย ในห้านเอาพี่น้องในห้านเอา ตำรวจบ้านก็ว่าสิแต่งสาวอยู่ ก็ บ่มีเวลาพี่น้อง ก็เลยมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน เปรียบเทียบ นี่แหละครับ สวน ที่ว่าบ่มีเวลาเบิ่ง เฮาบ่มีเวลาเบิ่ง บ่มีเวลา ดูแล มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ไปห้านลงมาเอาพี่น้อง มะขามหวาน มันหกพี่น้องมันหก คลิปนี้ก็สิเป็นอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง ตำรวจบ้านก็สิ พามาเบิ่งบักขามหวาน ซึ่ง บักขามหวาน ป่านี่นี่ ที่จริงแล้วเนี่ยมันบ่แม่น เป็นที่ของตำรวจบ้านเด้พี่น้อง ตำรวจบ้านเซาเพิ่น เพิ่นก็อยู่ไกลเจ้าของเพิ่นน่ะพี่น้อง เพิ่นก็อยู่ขอนแก่น เพิ่นก็เลยให้ตำรวจบ้านนี่ดูแลให้ แต่ว่าเพิ่นก็เอาค่าเช่านำ ถ้าบักขามมันเป็นหน่วยจั่งซี้พี่น้อง เฮาก็ ขาย ขายเอา ดูแลเอารักษาเอา บำรุงทุกสิ่งทุกอย่าง เฮ็ดได้เบิด เพิ่นก็ให้เฮาเป็นคน บำรุงดูแล ก็คือเพิ่นเก็บค่าเช่านำเฮาพี่น้อง ปีละสองหมื่น ซึ่งบักขามมันก็บ่ค่อยเป็นหมากดอกพี่น้องเพราะว่ามันเฒ่าแล้ว ต้นมันก็แก่แล้ว ปีกายนี่ก็ได้หลายอยู่พี่น้องปีกายนี่ มันเป็นหมากดีดีแต่ว่าก็ได้ขายให้เพิ่นขายเหมาให้เพิ่นพี่น้องก็ได้ทุนคืนอยู่ดอก เช่าเพิ่นสองหมื่นก็ได้ แต่ว่า ตกมาปีนี้พี่น้องนี่ มันบ่มีหมากพี่น้องหมากบ่มีเลย ไปทางตายพุ่นล่ะพี่น้องนี่ ต้นเหี่ยวต้นแห้งใบร่นแล้วก็ คล้ายๆกับ มันเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ มันเฒ่าแล้วหลายปีแล้ว มีทางเดียวก็คือตัดแต่งสาว ให้มัน เพื่อว่ามันจะได้เกิดใหม่จั่งซี้พี่น้องนี่ นี่ครับ เราก็ตัดสูงๆจักหน่อย มันก็เกิดใหม่มันบ่ตายเด้พี่น้องมันแต่งสาวให้มันนี่ มันบ่ตาย มันก็เกิดใหม่ขึ้นมา ปีหนึ่งสองปีมันก็ เป็นลูกเป็นฟักคือเก่าพี่น้อง ตำรวจบ้านเป็นหยังคือได้มาเซา ป่าบักขาม ที่มันเฒ่าแล้วแล้วก็มันบ่ค่อยมีหมาก หาลางคนก็สิถามเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ตำรวจบ้านได้ อาศัยว่าปลูกหญ้าพี่น้อง เซาทีเพิ่นแล้ว อยู่ในร่องบักขามนี่พี่น้องมันมันก็กว้างเนาะพี่น้องเนาะ กว้างก็ประมาณเจ็ดเมตรแปดเมตรพุ่นละ เขาก็เลยปลูกหญ้าไว้นี่พี่น้องนี่ ปลูกหญ้าไว้ปีแรกก็ดีดีพี่น้องงามเด้ ปลูกอยู่ในป่าบักขามนี่ก็งามหญ้านะพี่น้อง เป็นหญ้าหวานอิสราเอลพี่น้องนี่ หญ้าหวานอิสราเอล ปลูกปีแรกงามงามอันนี้เป็นปีที่สามแล้วพี่น้องนี่ บ่ได้บำรุง บ่ได้เอาปุ๋ยมาใส่จักเทีย มันก็เลยเป็นลักษณะนี้พี่น้องมันบ่งามต้นกาเตน ปีกายนี่เดือนนี้นี่ เมษานี่ตำรวจบ้านเอาน้ำเด้พี่น้อง ตำรวจบ้านได้ต่อบาดาลมา แล้วก็เอาน้ำมาหดให้มันก็เขียวเพียงแอวพุ่นล่ะพี่น้องปีกายนี่แต่ปีนี้ตำรวจบ้านปล่อยทิม ฝนก็ตกไม่ดอกสี่ห้าห้าห้าใหญ่ก็ได้มันก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง มันก็บ่ค่อยงามพอปานใด เนื่องจากว่าปีนี้มันมันมันแล้งโดนพี่น้อง แล้วก็แดดมันแห้ง เฮ็ดให้ ต้นหญ้าของเฮาเนี่ยขาดน้ำแล้วมันก็เหี่ยวเร็วพี่น้อง ฝนตกลงมา บ่ทันได้พอสองมื้อสามมื้อมันก็ มันก็แห้งคือเก่าพี่น้องเพราะว่าพื้นมัน มันบ่อยู่น้ำดินมันเป็นดิน ดินฉี่มอดพี่น้อง ดินฉี่มอด มันบ่ค่อยอยู่น้ำตำรวจบ้านก็เลยปล่อยถิ่มเนี่ยพี่น้อง ตำรวจบ้านปลูกเบิดเลยเนี่ยพี่น้องนี่ปลูกหญ้าเบิด เป็นหญ้าหวานอิสราเอล ปีแรก ปีหนึ่งปีสองงามพี่น้อง เพียงข้อหมดแล้วพี่น้องงามหลาย ปีที่สามมานี่ก็เลยบ่งามเพราะปานใด ตำรวจบ้านก็เลยปล่อยถิ่มพี่น้องนี่ สาเหตุก็คือ มันบ่มีน้ำหดพี่น้องน้ำมัน น้ำมันบ่มีคันสิเอาน้ำประปา ซึ่งก็ต่อมาจากหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่อยากเบียดเบียนลูกบ้านเพราะปานใด คันเฮาเอามาใช้ใน สวนของเฮาเนี่ยคือหดหญ้าเนี่ย ลูกบ้านก็สิบ่ได้ใช้น้ำหรอกพี่น้องเพราะว่าบ้านตำรวจบ้านนี่มันอยู่ห่างกัน แต่ว่ามันก็หลายหลังอยู่ ระบบน้ำประปามันก็บ่พอใช้พี่น้อง ปีนี้ก็เลยบ่เปิดน้ำให้หญ้า หญ้าก็เลยเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับเหตุผลที่ตำรวจบ้าน เป็นหยังจึงค่อยเซา ป่าบักขาม เพิ่น ก็อาศัยปลูกหญ้าพี่น้อง แล้วก็อาศัยหน่วยเอาหน่วยมันนี่ล่ะพี่น้องนี่ เอาหน่วยบักขามนี่ล่ะแต่ว่ามันต้นใหญ่ต้นสูงเอายากพี่น้อง ปีกายนี่ก็มันมีหมากดีดีมีหมากหลาย ก็เลยขายเหมาให้เพิ่น ก็ได้กำไรอยู่ดอกปีกายเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าปีนี้เนี่ย ขาดทุนพี่น้องหญ้าก็บ่ได้ พี่น้องเบิ่งเด้อครับหญ้าก็บ่ได้นี่ เหี่ยวตายเบิด หมากขามก็บ่เป็นหมากพี่น้องปีกายนี่มันเป็นหมากหลายปีนี้มันก็เลยบ่เป็น เพราะว่าเฮาบ่ได้บำรุงดูแลหยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังให้ ก็คือปล่อยมันเป็นธรรมชาติของมันพี่น้องนี่พี่น้องเบิ่งมันก็มีหมากอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ามันเอาบ่ได้ดอกมันสูง ก็เลยขายเหมาให้เพิ่นนี่ปีนี้ ขายเหมาให้เพิ่น สามพัน พี่น้องนี่ ยี่สิบไร่นี่ขาย สามพัน ผู้เพิ่นมาต่อยเพิ่นก็ว่าขาดทุนเนี่ย <laughs> จักสิว่าจังไดเนาะ มันเอายากพี่น้องเพิ่นก็ได้ฟันลงห้านลงพี่น้องแล้วมันก็บ่ค่อยเป็นหมากดีนี่ครับน้ำสระผม สระนี่นี่ตะกี้นี่ น้ำเต็มเลยเด้พี่น้องนี่น้ำเต็มเลยพุ่นพี่น้องเบิ่งกันมันเด้อ น้ำเต็มหมกกอก หน้าฝนเด้อพี่น้อง เบิดแป๊บเดียวพี่น้องแป๊บเดียว บ้านในพ่อสองเดือนพี่น้องนี่ น้ำมันก็แห้ง ยังบ่ทันฮอดเมษาน้ำแห้งแล้วครับนี่ โอ้ยังบ่ทันได้ถึงไอ้พฤษภา ยังบ่ทันได้มีน้ำใหม่เข้าจักเที่ยฝนตกอะ ตกแห้งอยู่แต่ว่าน้ำมันบ่เข้าพี่น้องน้ำมันบ่เข้าน้ำบ่ไหลย้อน นี่ครับหม่องน้ำไหลลงมาก็ได้มันบ่บ่ไหล มันตกลงกะมันก็เลยซึมมันซึมลงขี้ดินเบิด น้ำน่ะมันบ่มันบ่ไหลเข้ามาในสระ มันก็เลยเฮ็ดให้สระเฮาเนี่ยบ่มีน้ำพี่น้อง น้ำมันบ่เพิ่มมันก็เลยแห้งคือจะเห็นนี่แหละพี่น้องนี่ แห้งแก่นแตน วังกวนเดือน กุมภาเนี่ยยังมีน้ำอยู่ด้วยนี่ เดือนมกราหลังปีใหม่เนี่ยพี่น้องยังมีน้ำอยู่ บัดนี้พ่อเดือนเมษานี่ เบิดเลยพี่น้องน้ำแห้งแก่นแตน ว่าสิเอางัวมาเลี้ยง ก็ขี้คร้าน ไล่ขามทางอะพี่น้อง เพราะมันไกลจากคอกงัว เติบพี่น้องก็เลยบ่ได้เอางัวมาเลี้ยง เจ้าของเพิ่นก็บ่ว่าดอกคันสิเอางัวมาเลี้ยงก็ได้ เพิ่นก็อยากอาศัยว่าให้ให้มันแปลนคือกัน เพิ่นให้เฮาเฮ็ดเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนี่ครับนี่ ในป่าบักขามเพิ่น แต่ว่าเฮาบ่มีเวลาพี่น้อง เวลาเฮ็ดมันบ่หลาย แล้วเฮาก็บ่มีทุนพี่น้องบ่มีทุน ทุนก็คือเงินซื้อปุ๋ย แล้วก็จ้างรถมา เกตมาดัน มาไถ แล้วก็ไปซื้อฮอร์โมนมาฉีดจังซี้พี่น้อง เฮาเฮ็ดเองบ่ได้เฮาก็สิได้จ้างเขามาฉีดให้คือเก่าพี่น้อง บำรุงมันใส่ปุ๋ยจังซี้พี่น้อง เวลาบ่มี แล้วก็เงินบ่มีพี่น้องก็เลย เป็นสภาพนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเปรียบเทียบกัน มันก็สำคัญ พอๆกันล่ะพี่น้องสำหรับ เวลาแล้วก็ เงิน เฮาบ่มีเวลาให้ พืชของเฮา มันก็บ่งามพี่น้องมันบ่งาม เงินเฮาบ่มี พืชของเฮาก็บ่งามคือกันพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่มีเงินไปซื้อปุ๋ย ซื้อฮอร์โมน บ่มีเงินสิไปจ้างรถไถเพิ่น มาเกตมาดันมาไถพรวนดิน ใส่ปุ๋ยจังซี้พี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ตำรวจบ้านได้เว้าไว้คลิปก่อนๆนะ ว่า เวลามันเป็นเครื่องสำคัญ ถ้าเฮามีเงิน เฮาก็จ้างคนมาเฮ็ดได้ดอกพี่น้องเฮ็ดได้อยู่ แต่ว่าเฮาก็บ่มีเวลามาดูแลคือเก่า เฮาบ่มีความรู้ เฮ็ด การฉีด ฮอร์โมนจั่งใด การใส่ปุ๋ยจั่งใด ขามเฮาค่อยสิได้รับ ปุ๋ย สิได้รับฮอร์โมน อันนี้เฮาบ่มีความรู้ทั้งต้นมะขามพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็อาศัยว่าเฮามาปลูกหญ้า ปลูกหญ้าเลี้ยงงัว ในบริเวณ ร่องมะขามนี่ล่ะพี่น้อง ปีนี้ตำรวจบ้านก็เลย แต่งกิ่งพี่น้องขอเจ้าของเพิ่นเนี่ยพี่น้องนี่ แต่งกิ่งออกแต่งกิ่งแต่งงาออกแล้วล่ะ ปีหน้า ก็ว่าสิให้มันโป่งใหม่ ลองเบิ่ง ซุ่มสิมันโป่งใหม่แต่ว่ามัน จักเดือนจักปีมันก็สิเป็นหมากเลยพี่น้อง ก็คือเฮาแต่งสาวไปในตัว นี่ครับ แต่ก่อนมัน งามันหลายๆเลยพี่น้อง ตำรวจบ้านก็เอาลง ต้นละสองงาสามงาพี่น้องนี่ ก็เลยเฮ็ดให้มันแปลนโล่ง ปีสิมานี่ตำรวจบ้านว่าสิเอา รถไถมาไถ ไถแล้วก็สิเอาหญ้ามาหว่านเอาพี่น้อง เอาหญ้ามาหว่านเอา หว่านไว้แต่ให้งัวกิน นี่แหละครับ คนที่เฮ็ดเกษตร บ่ว่าสิเป็นเกษตรผสมผสาน ปลูกพืชหลายๆชนิด บ่ว่าสิเป็นพื้นที่น้อยๆ หรือว่าพื้นที่หลายๆ ถ้าเราบ่มีเวลาให้มันเนี่ย อันนี้แปลงนี้นี่ยี่สิบไร่เด้อพี่น้องนี่ ยี่สิบไร่แล้วก็มีมันก็ต้องใช้เงินทุนหลายเติบ แล้วก็ใช้เวลา ดูแล หลายเป็นพิเศษมันจั่งค่อยสิ อุดมสมบูรณ์ มันจั่งค่อยสิงามพี่น้อง ขนาดที่ตำรวจบ้านเฮ็ดอยู่หลังบ้านนะพี่น้องเฮ็ด พืชผักสวนครัวอยู่หลังบ้านน้อยๆเครื่องงานนะพี่น้อง ตำรวจบ้านก็ยังบ่มีเวลาให้มันเลย ต้นไม้ก็ยังบ่ทันได้ปลูกผักก็ยังบ่ทันได้ปลูก เพราะว่าระบบน้ำมันบ่ดีพี่น้องระบบน้ำมันบ่มี คันมีระบบน้ำดีๆ เราก็สามารถเฮ็ดได้ อันนี้คือกันพี่น้องนี่ระบบน้ำมันบ่มีนี่ เราก็อาศัยแต่น้ำฝนซื่อๆนี่พี่น้อง สิมาหดมาแต่งมา เฮ็ด ปุ๋ย บ่ว่าสิเป็น น้ำ บาดาลน้ำเจาะจั่งซี้เราก็บ่มีโซลาร์ซอกโซลาร์เซลล์เราก็บ่มี ก็เลยปล่อยให้มันแห้งเหี่ยว จั่งซี้ล่ะพี่น้องอาศัยตั้งแต่น้ำฝน อาศัยเทวดาเอา มันเป็นพืชเชิงเดียวพี่น้องชื่อเชิงเดียวเป็นมะขามหวาน แต่ว่ามันก็เฒ่าแล้วล่ะมันมันมันบ่แม่นมะขามหวานหนุ่มสาวๆ เป็นมะขามหวานที่ว่าเฒ่าแล้วต้นใหญ่แล้วพี่น้องนี่ พี่น้องเบิ่งอยู่ มันขึ้นบ่ได้แล้ว บันไดบ่ถึงพี่น้องบันไดบ่ถึง ขึ้นไปก็ได้ห้านลงเอานี่พี่น้องนี่ เขาก็เอางานไปเฮ็ดทานพี่น้องนี่ เพิ่นมาซื้อ เพิ่นก็ได้ห้านเอาพี่น้องมันสูงหลาย ถามเพิ่นผู้เพิ่นมาซื้อเพิ่นก็ว่าเพิ่นขาดทุนพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด นี่ครับ เวลากับเงิน เอาก็มาเปรียบเทียบกันอีก อีกแปลงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแปลงนี้ก็เป็นแปลง เป็นแปลงมะขามหวานซึ่งเนื้อที่มันก็หลาย บ่ว่าสิ มีเงินหรือว่าบ่มีเงิน มีเวลาหรือว่าบ่มีเวลานี่เขาก็มาเปรียบเทียบกันเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีความรู้ ทางด้านมะขามหวานก็คอมเมนต์มาบอกแน่พี่น้อง สำหรับคนที่เขามาเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านนี่ก็ ขอให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ตำรวจบ้านขอตัวก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ